สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้เราได้ออเดอร์มาสองออเดอร์ครับออเดอร์แรกจะเป็นตัวสายนาฬิกาของ seiko ครับหลายๆท่านนะครับมีปัญหาก็คือการใช้สายหนังครับเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเนื่องจากว่าด้านล่างเขาบุชามัวครับบางท่านเนี่ยที่ใช้เป็นหนังแท้เกรด A พรีเมียมพวกของ ไอ ดับเบิลยู ซี Rolex เนี่ยก็จะบอกว่าไม่เหม็นครับแต่สายพวกนี้ในห้างเนี่ยจะมีตั้งแต่ เก้าพัน ถึงหมื่นกว่าเฉพาะสายครับซึ่งลูกค้าที่ใช้เกรดพวกนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าหนังแท้เนี่ยดีที่สุดครับแต่หลายๆท่านเนี่ยไปซื้องานในท้องตลาดมาด้านล่างมันจะบุเป็นสีชามัวครับหนังชามัวเขาจะมีสีเป็นลักษณะเป็นน้ำตาลอ่อนๆซึ่งเวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็มีกลิ่นเหม็นบางท่านใส่ขับรถตอนก่อนจะเข้ารถเหงื่อเราฉ่ำๆครับตัวสายมันก็จะดูดน้ำเหงื่อเข้าไปครับกลิ่นก็จะเหม็นมากบางคนเข้าประชุมก็จะเหม็นมากครับหลายๆท่านก็เลยหนีไปใช้สายเหล็กซึ่งสายเหล็กเนี้ยปัญหาต่อมาก็คือจะมีน้ำหนักครับแล้วบางคนครับแกว่งมือหรือไม่ทันระวังก็จะไปขูดรถตัวเองบ้างแล้วก็เวลาใช้ตอนทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยตัวเลสนะครับผมที่เป็นสายเนี่ยมันเคาะกับโต๊ะบ้างขูดกับขอบบ้างทำให้เกิดรอยซึ่งเวลาเราใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยสายที่สวยๆก็จะหมดสภาพเสียสภาพไปตรงนี้เราก็เลยทำออกมาเป็นหนังแท้ทั้งด้านบนด้านล่างเหมือนกับงานแบรนด์เนมครับเพียงแต่ว่าเนี้ยเราทำขึ้นมาให้กับลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าสามารถเลือกสีหนังตะเข็บได้เราก็จะทำออกมาโดยดูขนาดของตัวเรือนและไล่ความหนาออกมาให้เข้ากับหัวเข็มครับซึ่งตัวเข็มตรงนี้แหละครับมันจะมีลักษณะเป็นทั้งบานพับครับแล้วก็เป็นปีกผีเสื้อครับซึ่งเราตรงนี้ทำออกมาแล้วก็จะต้องทำออกมาให้พอดีกับตัวเรือนและข้อมือของลูกค้าครับผมตรงนี้เมื่อเราคัดหนังออกมาแล้วเป็นหนังเกรด A ครับบุเป็นหนังวัวด้านล่างแล้วก็ข้างบนเป็นหนังวัวแท้ลูกค้าใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ สามถึงห้า ปีครับผมสามารถใส่โดนน้ำโดนฝนโดนเหงื่อเอาไปจุ่มน้ำเลยก็ได้นะครับหนังเขาจะมีรูขุมขนในการระบายอากาศครับทำให้มันไม่เหม็นครับและไม่เสียสภาพไม่อมน้ำครับซึ่งหนังตรงนี้ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มครับเหมือนกับเนื้อเราครับผมตรงนี้เราก็เลยจัดการทำออกมาให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาหาเราแล้วก็แวะมาอุดหนุนครับงานทุกชิ้นเราการันตีให้ใช้ได้อย่างสบายใจครับผมส่วนต่อมาครับตัวนี้ครับมีลูกค้าท่านหนึ่งครับมาโรงพยาบาลกลางครับระหว่างรอคุณหมอก็แวะมาเดินเล่นในคลองถมก็เลยมาเจอกันซึ่งเราทำออกมาก็คือจะเป็นตัวซองใส่กระเป๋าตังค์ครับสาเหตุที่เราทำซองใส่กระเป๋าตังค์หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรครับ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่มีอายุแล้วเนี่ยชอบเอากระเป๋าตังค์ไว้ที่กระเป๋าหลังครับหรือกระเป๋าก้นด้านหลังซึ่งเวลาเรานั่งครับผม ใต้น่องของเราเนี้ยจะมีเส้นเลือดอยู่นะครับมันจะทำให้ลูกค้าหลายๆท่านขาชาครับซึ่งตรงนี้เนี้ยลูกค้ามีปัญหามากๆเลยก็เลยมาหาคุณหมอแล้วหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอแล้วเราก็เลยได้คุยกันเพราะว่าลูกค้าตอนแรกยังไม่ได้จะซื้ออะไรเลยครับ พอได้คุยกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ได้คุยกันว่าเราทำซองใส่กระเป๋าตังค์ให้ได้นะครับพอลูกค้าทุกๆท่านเลยครับหลังๆเนี้ยกระเป๋าตังค์จะไม่ได้เอาไปใส่ตังค์ครับจะเอาไปใส่ใบนัดบิลนามบัตรกระดาษเต็มไปหมดเลยครับผมซึ่งมันจะมีความหนาคุณลุงท่านนี้นั่งทำงานทั้งวันทุกๆวันครับเส้นเลือดมันก็เลยโดนในกระเป๋าตังค์เนี่ยครับกดทับเอาไว้ทำให้ขาชา ตัวนี้เราก็เลยทำออกมาเป็นซองใส่กระเป๋าตังค์ที่คุณลุงใช้อยู่ครับ เราได้พกเขาง่ายๆขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องเอาเขาไปเก็บไว้ที่กระเป๋าก้นด้านหลังครับ ตรงนี้คุณลุงครับผมช่วยเลือกเป็นตัวซองครับ สีน้ำตาลเย็บด้ายส้มครับ เราทำออกมาตามขนาดตัวกระเป๋าตังค์แล้วก็ทำข้างหลังคาดเอวเหนียวทนไม่ต้องกลัวฉีกขาดพกสะดวกไม่ต้องกลัวลืมไม่ต้องกลัวหายครับ หนังตรงนี้แต่ละคนก็ชอบคนละสีครับบังเอิญคุณลุงท่านนี้ชอบสีน้ำตาลเราก็เลยทำออกมาให้ เราจะสังเกตได้ว่าด้านข้างเราทำเต็มแล้วก้นเย็บเอาไว้ครับ เราจะใส่แบงค์ใส่เหรียญใส่ของจุกจิกก็ไม่ต้องกลัวตกหล่นครับ ตรงนี้ก็แก้ปัญหาให้กับคุณลุงเวลาใช้งาน เพราะว่าไหนๆได้ยาไปทานแล้วรักษาแล้วจะได้หายขาชาครับผม ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่แวะมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเราครับ เราก็จะทำออกมาให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าครับ บางคนเนี่ยพกไม่สะดวก บางคนพกแล้วตัวของหายบ่อย หรือบางคนใช้แล้วอยากจะมีอะไรมาโปรเทค เราสามารถตัดออกมาให้มันพอดีกับการใช้งานได้ครับ จะได้พกสะดวกไม่เกะกะครับผม เราก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามแวะมาอุดหนุนร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ ดี ด็อก สิบหกขีดสี่ครับ หาไม่เจอพิมพ์ใน Google นะครับว่าหนังวัวคลองถม เราก็จะเจอกันครับผม วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ